สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมานำเสนอท่านผู้ปกครองครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าท่านผู้ปกครองจะได้พบกับ นิทรรศการแสดงผลงาน ของนักเรียน ที่ผ่านการเรียนรู้ในช่วง หยุดเรียนกรณีโรคระบาดโควิด -19 รอบใหม่ มันคือความ ทุกข์ยากของ เกือบทุกฝ่าย ที่เราจะต้องฝ่าวิกฤต ของโรคระบาดครั้งนี้ไป โรงเรียนเองต้องทำหน้าที่ จัดการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ของเด็กๆหยุดไม่ได้ ในช่วงแรกๆครับท่านผู้ปกครองครับของการเรียนออนไลน์ เด็กๆจะต้อง ผ่านกระบวนการเรียนรู้วันละ6ชั่วโมง6วิชา6ชิ้นงาน ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ตัวผมเองได้รับข้อ ร้องเรียน หลายๆท่าน ว่า เรียนออนไลน์หนักกว่าเรียนที่ห้องเรียน โรงเรียนก็เลยทำการปรับตารางสอนเสียใหม่ เหลือวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมง นักเรียนเองก็จะได้ปรับตัว ส่วนคุณครูเองครับ คุณครูเองก็ผมเห็นพัฒนาการของคุณครู ในการจัดการเรียนรู้ในช่วงออนไลน์ ตั้งแต่มอบหมายชิ้นงานแห้งๆโดยที่ไม่ต้องอธิบายเมื่อถึงเวลาที่ตนเองจะต้องเข้าสอน เปลี่ยนมาเป็นเริ่มมีคลิปเสียงของคุณครูเพื่อที่จะไปอธิบายใบงานให้เด็กๆได้สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้อง จนกระทั่ง มีวิวัฒนาการมาจนกระทั่งถึง คุณครูสามารถจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ได้เหมือนกับติวเตอร์ชื่อดัง ของประเทศ สุดท้ายครับ ผลงานทั้งหลาย ของเด็กๆรวมถึงความพยายามของคุณครูและโรงเรียน ก็ปรากฏออกดอกออกผล โดยโรงเรียนจะขอนำเสนอเป็นนิทรรศการออนไลน์ ให้ท่านผู้ปกครองได้ ชื่นชม ให้ท่านผู้ปกครองได้ร่วม แสดงความยินดีกับเด็กๆที่ ไม่ได้หยุดการเรียนรู้ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะต้องหยุดเรียนไปก็ตาม ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนเด็กๆได้เรียนรู้ สุดท้ายเลยครับโรงเรียนไม่มีอะไร จะตอบแทนท่าน ขอเชิญท่านพบกับ ผลงานของนักเรียน ที่โรงเรียนภาคภูมิใจเสนอ ขอเชิญท่านผู้ปกครองรับชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีการจัดการสอนก็ดีค่ะครู support ดีค่ะ แล้วก็มีการตอบปัญหาอย่างว่องไวค่ะ
ก็ดีครับเรียนออนไลน์จะได้ไม่ต้องติดเชื้อโควิดครับ
ค่ะแล้วที่บ้านมีความสะดวกใช่ไหมคะในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
ก็สะดวกครับสะดวกครับ
ก็ นิดหน่อยเลยอันนี้เป็นเด็กอนุบาล ก็คือว่าแล้วตัวผู้ปกครองทำงานด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาสอนเขาเท่าไหร่ <laughs> แต่ถ้าเนี่ยต้องเปิดมาเนี่ยดีมากเลย การเขียนการวาดอะไรเนี่ยเป็นระเบียบหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรียนออนไลน์อ่ะคือเด็กอนุบาลอ่ะไม่มีค่อยมีพื้นฐานไง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แล้วอยากถ้านั่นปกติก็คืออยากให้เป็นอย่างนี้เรียนอย่างนี้ดีฝ่า เพราะว่าเป็นเด็กอนุบาลอ่ะมันไม่ค่อยมีพื้นฐานอะไร อยากให้มีพื้นฐานเนี่ย
อยู่ที่โรงเรียน
เพราะอะไรครับ
ว่ามีเพื่อนเยอะแถมสนุกด้วย แล้วมีของเล่นด้วยแล้วได้กินอาหารอร่อยอร่อยด้วย
นี่ลูก
ชอบมาโรงเรียนค่ะ
เพราะอะไร
เพราะมีเพื่อนเยอะค่ะ แล้วมันก็สนุกด้วยค่ะ แล้วก็ได้เล่นของเล่นค่ะ แล้วก็ได้กินขนมอร่อยด้วยค่ะ ได้กินข้าวด้วยค่ะ
โอ้ย
โรงเรียนค่ะ
เพราะอะไรลูก
อยู่กับเพื่อนแล้วมันสนุกดี แล้วหนูได้กินขนมอร่อยอร่อยได้เล่นสไลเดอร์ด้วย แล้วก็ได้เล่นสนามได้เล่นชิงช้าด้วยค่ะ แล้วก็ หนูได้เล่นกับมีโฮกับแม่หม่อนค่ะ